โอเคสวัสดีค่ะสาวๆมาเจอพิมพ์อีกวันนะคะ วันนี้พาสาวๆมาเข้าสวนนะคะ โดยวันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการที่เราแบบ ปลูกต้นหอมยังไงนะคะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ คุณได้กินสองปีสามปีสี่ปีนะคะเขาไม่ตายนะคะ วันนี้พิมพ์ก็เลยจะมาแนะนำวิธีนะคะ วิธีปลูกแบบง่ายๆนะคะ โดยที่ต้นหอมที่เราซื้อมาจากห้างนะคะ ห้างทั่วไปห้างฝรั่งอะไรต่างๆนะคะ คือเขาจะ มีความยาวออกมานะคะสาวๆเราก็จะตัด ตัดประมาณนี้นะคะสาวๆไม่ให้สั้นมาก ไม่ให้ยาวมากนะคะ ตัดประมาณนี้นะคะพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาใส่กระป๋องอะไรก็ได้นะคะสาวๆเติมน้ำลงไปแล้วก็ไปแช่เขาแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเน่านะคะ พอประมาณ สามสี่ วันได้เขาก็เริ่มจะแตกยอดนะคะสาวๆจะเห็นว่าเขาเริ่มแตกยอดนะคะ หลังจากเขาเริ่มแตกยอดนะคะ เราก็จะเอา เข้ามาลงดินนะคะ อันนี้คือต้นหอมที่พิมพ์ปลูกนะคะ อันนี้คือประมาณ ประมาณสามปีได้แล้วนะคะ ประมาณสามปีพิมพ์ก็มาปลูก เวลาลงปลูกนะคะสาวๆก็ดิเดดูซิ
อ๋อ
เวลาลงปลูกนะคะสาวๆก็คือประมาณประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่ให้เขามุดดินมากไม่ให้แบบ เขาลอยมากนะคะ เพราะว่าหากกรณีคุณฝังไม่ลึกนะคะ ก็จะทำให้แบบต้นหอมนั้นคือ ล้มได้หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็คือฝังประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นต้นหอมที่พิมพ์ปลูกนะคะ ก็คือพิมพ์ไม่ได้ซื้อต้นหอมกินเลยนะคะสาวๆช่วงปีแรกนะคะเขาก็จะออกดอกนะคะ หรือว่าทุกปีนะคะเขาจะออกดอกแบบนี้นะคะ เราก็จะมา เก็บทำเป็นดอกหอมไปผัดกับหมูอะไรต่างๆได้นะคะ ซึ่งแบบว่าเขาก็อร่อยแล้วทำให้เราประหยัดสตางค์มาก เขาไม่ตายนะคะ ในกรณีที่หนาว เมื่อปีเมื่อปีที่แล้วนะคะ จะหนาวมากๆแต่เขาก็ไม่ตายค่ะ เขาก็ฟื้น เวลาที่เก็บหอมนะคะสาวๆ พิมพ์จะแนะนำวิธีเราก็จะเก็บจาก ใบ ใบล่างสุดนะคะก็คือตัดใบล่างสุดเพื่อที่จะให้ใบที่ตรงกลางเขาออกแผ่ออกไปนะคะ เวลาเราเก็บ เราก็จะเก็บใบล่างสุดนะคะสาวๆนะคะเราก็จะเก็บใบล่างสุด แค่ต้นเดียวใบเดียวนะคะ เราก็ทำ สำหรับทำไข่เจียวได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการปลูกต้นหอมนะคะสาวๆซึ่งปลูกได้ง่าย ๆนะคะสาวๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ